สวัสดีครับ ตาชัยม่วนดีครับ วันนี้ก็มาเสนอใบผานสองหน้าสำหรับไถเดินตามครับ มื้อนี้สามารถเอาไปติดกับโครงไถ รถไถเดินตาม โครงทุกรุ่นครับ ใส่กันได้ครับ นี่เราจะไปดัดแปลงไถเกี่ยวกับร่องมัน ร่องข้าวโพด ร่องอ้อย มื้อนี้ครับ สามารถเอาไปดัดแปลงได้ครับ แต่ผมเฮ็ดใบผานนี่คือลูกค้าสั่งให้เฮ็ดแบบนี้ ผมก็เฮ็ดให้ได้ครับผม เพราะว่าจะเอาไปเป็นใบเดียว ใบสองหน้า หรือใบคู่แบบนี้ครับนี่ เนี่ยเป็นใบคู่ อันนี้สามารถเอาไปใส่ชักร่องอ้อย เฮาใส่ในร่องแต่ละร่อง คือสมมุติว่าร่องมันห่างจั่งซี้เนาะครับ เฮาก็สามารถขยับให้เฮ็ดโค้งใส่ก็ได้ครับ ร่องอ้อย ร่องมัน ร่องข้าวโพดอิหยังนี่ได้หมดแหละครับ นี่สามารถ นี่ครับ ถ้ารถเข้าได้ก็คือเอาไปติดตั้งได้เลยครับ เป็นใบเฮ็ดพิเศษสำหรับรถไถเดินตามครับ ครับ อันนี้เฮาสามารถไปติดกับโครงมันได้ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งว่าเป็นโครงแบบไหนครับผม อันนี้ก็จะเป็นโครงแบบนี้ครับ โครงรถไถเดินตาม รุ่นเก่ารุ่นโบราณที่เพิ่นใช้อยู่เดี๋ยวนี้ครับ สามารถเอาไปดัดแปลงได้ครับ คือตัวนี้ผมจะเฮ็ดประกับไปให้พร้อมครับ นี่เป็นประกับ มีฮูน็อตฮูหยัง เป็นประกับสองใบ สามารถไปยึดกับโครงทุกรุ่นได้ครับ เป็นรุ่นน้อยรุ่นใหญ่ครับ ใบนี่ก็สั่งเฮ็ดได้ เอาใหญ่เอาน้อยส่ำใดก็สามารถทักมาได้ครับ ในไลน์ในเพจ ทุกรุ่นทุก อันนี้ที่พ่อแม่พี่น้องอยากได้ว่าต้องการใบน้อยก็สั่งเฮ็ดได้ครับ คือจั่งใบแบบนี้ครับ อันนี้เพิ่นก็สิ ในโครงนี่เพิ่นก็คือเพิ่นเอามาเฮ็ดใบใหม่ครับ โครงมันครับ แต่ตัวนี้มันสำหรับใส่แบบนี้ครับ สมมุติว่าเฮาต้องการชักร่องอ้อย ก็ใส่แบบนี้ครับ ใส่สองด้านที่ ยึดกับโครงตัวนี้เลยครับ แต่ว่าบางโครงครับ มันจะเป็นโครงที่ตรงนี่คือครับ ถ้าเป็นโครงแบบนี้ก็ง่ายครับ เอามาดัดแปลงตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้คือสำเร็จรูปได้เลย ครับ ใครสนใจ
ใครสนใจก็สั่งได้ครับผม เนี่ย ที่ตาชัยม่วนดีครับ ผมสิเฮ็ดเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ จะเป็นไถสองหน้าแบบชักร่องอ้อย ร่องมัน ร่องข้าวโพดหมู่นี้ครับ สามารถไปดัดแปลงใส่กับรถไถเดินตามทุกรุ่นครับ สามารถใช้กันได้ครับ บ่ว่าสิเป็นรุ่นใดก็ซ่าง ถ้าเป็นรถเดินตามครับ สามารถไปใช้กันได้ครับผม เอาไปดัดแปลงเล็กน้อยครับ เพื่อสะดวกในการใช้งานครับ เฮาก็ไปเบิ่งพิจารณาเบิ่งว่าใช้กับอิหยังแหน่จั่งซี้นะครับ ครับ มื้อนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆ ครับ
ติดต่อสั่งเฮ็ดได้ครับ ทางตาชัยม่วนดีครับ ผมลงในเพจในไลน์ เบอร์โทรที่ผมลงไปเนี่ยสามารถโทรสอบถามได้ครับ ครับ มื้อนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆ ครับที่ติดตามคลิปตาชัยม่วนดีครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยครับ เป็นกำลังใจตาชัยม่วนดี มื้อนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ